Come on. Come, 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 come.
สวัสดีครับ MultiBox กล่องแห่งความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เพื่อนๆบอกเลยว่านี่ครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ยมาถึงปุ๊บยังไม่ทันลงรถเลยนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็น smartwatch นะครับงานจีนที่เป็น OEM นะครับตัวนี้มีชื่อว่า DT8 Ultra ครับเพื่อนๆตรงนี้โอ้โหผมรีบร้อนอยากจะให้เพื่อนๆดูมากๆเลยเพราะว่านี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ มันมีความละม้ายคล้ายคลึงกับตัว Apple Watch Ultra เนี่ยมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้ผมก็ได้แนะนำไปรุ่นหนึ่งนะตัวนั้นนะว่าคล้ายแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยโหมีความคล้ายมากถึง 85-90% เลยนะเพื่อน ไอ้ความละม้ายคล้ายคลึงเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแค่รูปลักษณ์ลักษณะภายนอกเท่านั้นนะครับเรื่องของฟีเจอร์ภายในหรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันเลยโดยสิ้นเชิงนะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็มันน่าใช้หรือเปล่ากับราคาที่ผมได้มาณเวลานี้นะครับก็อยู่ประมาณ พันต้นๆนะเพื่อนๆเนี่ยวันนี้ติดตามรับชมครับรับรองว่าตัวเนี้ยสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆแบบ ดูครับ
DT8 Ultra ตัวนี้นะครับก็จะเป็นงานจีนที่เป็นแบบ OEM นะครับอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็คือตัวนาฬิกาคู่มือ สายชาร์จแบบแถบแม่เหล็ก หลังจากนั้นนะครับให้ทำการโหลดแอปนะครับให้มันเชื่อมต่อระหว่างมือถือกับตัวนาฬิกานะครับคือแอป Wear Pro นะครับได้ทั้ง Android และ iOS นะครับตัวนาฬิกาจะมีขนาดอยู่ที่ 49 มม. วัสดุเป็นเคสแบบโลหะผสม น้ำหนักอยู่ที่ 46 กรัม แบตเตอรี่ 280 มิลลิแอมป์จากด้านหลังตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าจะมีปุ่มกดตัวล็อกด้วยนะครับก็คือด้านบนและด้านล่างแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเกรดดีอีกระดับนึงนะครับนาฬิกาทั่วๆไปเนี่ยที่เป็นการลอกเลียนแบบแบบนี้ปกติเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มล็อกแบบนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวสัมผัสแล้วก็น้ำหนักต่างๆเนี่ยผมว่ามันลงตัวเลยนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับมีการกันน้ำระดับ IP68 นะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าหากหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นงาน OEM เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายมากครับมาดูวิธีการใส่สายครับเหมือนที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวล็อกเนี่ยข้อดีคือพอเราใส่สายปุ๊บมันจะล็อกแล้วก็แน่นแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบทั่วๆไปบางทีเนี่ยมันไม่ล็อกปุ๊บมันอาจจะหลุดเลื่อนออกไปได้นะครับ มาดูในส่วนวิธีการใช้งานครับปุ่มตรงนี้นะครับมันสามารถหมุนได้นะครับตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยน watch face ได้นะครับ watch face หลักนะครับจะมีทั้งหมด10แบบนะครับแล้วก็จะมี1แบบในการดาวน์โหลดเราสามารถดาวน์โหลดได้จากในแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยจะมี watch face ให้เลือกถึง 390 กว่าแบบเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับปัดด้านขวาแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเมนูที่เราเพิ่งใช้งานล่าสุดนะครับนี่ฮะเป็น4โหมดหลักๆเนี่ยให้ดูในส่วนของภาษาเห็นไหมครับภาษาเนี่ยถือว่าชัดเจนมากๆนะครับปัดกลับมานะครับปัดไปทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า widget นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูหรือว่าฟังก์ชันเนี่ยที่เราใช้บ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ปัดด้านบนลงมานะครับตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันในการปรับความสว่างนะครับแล้วก็จะเป็น รีโมทควบคุมเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ ปัดขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันของเมนูทั้งหมดเลยนะครับที่เราเลือกใช้งานได้จากตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะสังเกตตรงปุ่มนะครับปุ่มตรงนี้ถ้าเรากด ย้ำๆ2ครั้งนะครับมันสามารถเลือกเปลี่ยน UI เมนูได้ถึง10รูปแบบเลยนะครับนี่ครับ สำหรับปุ่มใหญ่ด้านล่างขวาตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นโหมดต่างๆนะครับที่เราเปิดใช้งานไว้นะครับเนี่ยมันจะค้างอยู่ตรงนี้ซึ่งเราสามารถลบได้นะครับในการปัดไปด้านซ้ายแล้วกดกากบาทลบออกมาได้เลยนะครับ สำหรับปุ่มส้มด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันเมนูลัดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะใส่ในโหมดของการออกกำลังกายไว้ให้เรานะครับเราสามารถเลือกในการออกกำลังกายได้เลยนะครับสำหรับในโหมดการใช้งานอื่นนะครับก็จะมีเกมให้เราเลือกเล่นนะครับอยู่ที่กัน2เกมด้วยกันนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถโทรออกจากตัว smartwatch ได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับตัวมือถือก่อนนะครับนี่ครับก็จะเป็นเมนูหลักทั้งหมดเข้าไปที่ฟันเฟืองเป็นการตั้งค่าทั้งหมดการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกตั้งค่าได้จากตรงนี้ได้เลยครับ ต่อไปก็มาดูในโหมดการใช้งานหลักๆนะครับที่เป็นพื้นฐานของ smartwatch ในยุคนี้แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการวัดอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยตรงนี้ต้องมีเลยแทบทุก smartwatch นะครับ แต่ smartwatch ตัวนี้นะครับก็จะมีเพิ่มมาให้ก็คือเรื่องของการวัดอุณหภูมิในร่างกายนะครับเพราะยุคนี้สำคัญมากๆนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวัดออกซิเจนในเลือดตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับเป็นการวัดความดันนะครับแล้วก็การวัด ECG ที่ให้เพิ่มเข้ามาต้องบอกเลยว่าการวัดความดันกับ ECG เนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องมือการแพทย์นะครับมันไม่สามารถใช้อ้างอิงได้นะครับถ้าหากมีปัญหาในเรื่องของความดันหรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยต้องควรไปปรึกษาแพทย์หรือไปตรวจวัดที่โรงพยาบาลด้วยเครื่องมือที่มาตรฐานกว่านี้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้เป็นแค่ฟังก์ชันเสริมเพื่อเพิ่มมูลค่าของตัวสินค้าเท่านั้นนะครับ สำหรับในการวัดค่า ECG ตรงนี้นะครับเราต้องเข้าไปดูในแอปนะครับของตัว smartwatch รุ่นนี้นะครับภายในโทรศัพท์มือถือมันจะได้เห็นกราฟต่างๆนะครับไม่งั้นไม่สามารถดูจากนาฬิกาได้นะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับภายในแอปพลิเคชันนะครับจะมี โหมดในการออกกำลังกาย ตรงนี้จะเป็นการวิ่งกลางแจ้งนะครับ ซึ่งถ้าหากเราต้องการให้ตัว smartwatch เราเนี่ยเป็น GPS นะครับ เราต้องเข้าไปเปิดในแอปนี่ครับแบบนี้ เปิดปุ๊บก็นับถอยหลังเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็ทำการจับสัญญาณ GPS ส่งไปที่ตัวนาฬิกาแบบนี้นะครับ มันจะโยงกันแบบนี้เลย ซึ่งตรงนี้เราสามารถดูได้จากตัวนาฬิกาเลยนะครับว่า ระหว่างที่เราวิ่งเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเช็คในตรงนั้น แต่ถ้าเกิดเราเลิกใช้งานเนี่ยเรากดปิดปุ๊บ นี่ครับมันจะขึ้นมาเป็นแผนที่ที่เราวิ่งให้เราดูเลยครับว่าเราวิ่งเป็นแบบเส้นทางไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ ต่อไปก็ยังอยู่ในภายในแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้เป็นการเปลี่ยน Watch Face นะครับ ก็คือภายในแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถเลือกเปลี่ยน Watch Face เนี่ยได้มากถึง 390 กว่ารูปแบบเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าตรงนี้เท่าที่ผมทดสอบทดลองนะครับ ปัญหามันก็คือว่า ถ้าเป็นระบบ Android เนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็น Watch Face นะครับ ไม่สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ เท่าที่ผมทดสอบนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS เนี่ยมันก็จะมี Watch Face ให้เราเลือกถึง 390 กว่าแบบให้เราเลือกเปลี่ยนได้เลย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมทดสอบโดยการใช้ตัว iPhone 6 นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นว่าขนาด iPhone 6 เนี่ย OS มันเก่าแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังสามารถลง Watch Face หรือว่าเล่นได้กับตัว Smartwatch รุ่นใหม่ๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สรุปหลังจากที่ผมทดสอบการใช้งานนะครับ Smartwatch ตัว DT8 ULTRA ตัวนี้นะครับ รูปลักษณ์หน้าตาข้างนอกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันใกล้เคียงกับหรือว่าเหมือนกับตัว Apple Watch Ultra เนี่ยถึง 90% เนี่ยตรงนี้โอ้โหมันดูดีมากๆนะฮะแต่ในส่วนของฟีเจอร์การใช้งานต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ 100% แต่ว่าในส่วนของการใช้งานที่เป็นในรูปแบบของ DT8 ตัวนี้ผมมองว่าผมพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราการเต้นหัวใจ หรือในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลย กับราคาที่หลักพันต้นๆเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะครับ
สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับตัว DT8 Ultra ตัวนี้นะครับว่ามันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจกันเองแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยถามว่าชอบไหมโอเคนะครับ ผมว่าโอเคมัน เฮ้ยมันสวยมากๆนะครับ แล้วก็รูปทรงต่างๆ แล้วก็ฟีเจอร์การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำทีมงานเล็กๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
เข้ามา เข้ามา Multibox